ครับ สวัสดีครับ พบกับพุทธบ้าน DPatTown อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องท่อ PVC ราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นเพราะอะไรนะครับผม เริ่มต้นก็ขออธิบายก่อนว่า PVC หรือว่า Polyvinyl Chloride เนี่ย คือพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถนำมาหลอมขึ้นรูป แล้วก็มีคุณสมบัติที่ให้ความแข็งแรง ความยืดหยุ่นสูงนะครับ และสามารถคงสภาพได้ในอุณหภูมิต่างๆ ได้ดีนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังสามารถนำมารีไซเคิลกลับได้ใหม่นะครับทำให้เป็นที่นิยมในหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับ ต่อมานะครับ PVC ทำมาจากอะไรนะครับ PVC เนี่ยทำมาจาก 2 ส่วนประกอบหลักนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือน้ำมันดิบหรือว่าปิโตรเลียมนะครับ อันที่2เนี่ยก็คือเกลือนะครับ โดยน้ำมันดิบเนี่ยจะถูกนำเข้าโรงกลั่นเพื่อให้กลั่นให้ได้โพลิเมอร์นะครับที่สามารถนำมาผสมกับเกลือ แล้วก็กลายเป็น PVC จากนั้นเนี่ยโพลิเมอร์ที่ผสมกับ PVC เนี่ยก็สามารถนำมาแปรรูปโดยการหลอมแล้วก็ขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้นะครับ โดยสัดส่วนของน้ำมันดิบเนี่ยก็ประมาณ 43% แล้วก็ของเกลือเนี่ยประมาณ 75% นะครับ PVC เนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมไหนบ้างนะครับ PVC เนี่ยสามารถใช้ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับ ก็อย่างเช่น1นะครับการก่อสร้างนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นท่อหน้าต่าง ประตูที่มีส่วนประกอบของ PVC ทั้งหลายนะครับผม อันที่2นะครับก็คือการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นถุงมือถุงน้ำเกลือ หลอดฉีดยาต่างๆนะครับ ก็มีส่วนประกอบของ PVC ตรงนี้อยู่นะครับ อันที่3นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นประกอบหรือโคมของพัดลมนะครับ แล้วก็พวกเปลือกสายไฟต่างๆนะครับ ก็มีส่วนประกอบของ PVC ครับ อันดับที่4นะครับอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ ก็จะเป็นประเภทพวกคอนโซล หรือว่ากาบหน้ากาบหลังนะครับ ที่มีการใช้การขึ้นรูปของพลาสติกนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกประเภท PVC เหมือนกัน ต่อมานะครับข้อ5นะครับก็คืออุปกรณ์กีฬานะครับ และสิ่งของต่างๆนะครับ ที่มีส่วนประกอบของ PVC นะครับ เพราะว่า PVC เนี่ยสามารถทำให้ขึ้นรูปได้หลายแบบนะครับ จึงทำให้หลาย ๆ อุตสาหกรรมเนี่ยนิยมนำไปใช้นะครับผม ต่อมานะครับ ปัจจัยที่ทำให้ราคา PVC ขึ้นในช่วงเวลา 1 ปีที่ผ่านมานะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือ1นะครับราคาน้ำมันเป็นปัจจัยด้วยเนื่องในช่วงโควิด การใช้รถหรือการขนส่งต่างๆ ลดลงอย่างกระทันหันนะครับทำให้การผลิตน้ำมันเนี่ยต้องลดลงตามไปด้วย ช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่า PVC เนี่ยราคาถูกนะครับ แต่ต่อมาเริ่มมีการก่อสร้างการขนส่งที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าการผลิตน้ำมันเนี่ยไม่สามารถผลิตได้ทันตามความต้องการนะครับทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมา ซึ่งน้ำมันเป็นส่วนประกอบหลักในการผลิต PVC นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ต้นทุนในการผลิต PVC เพิ่มขึ้น ข้อ2นะครับก็คือความต้องการทางด้านเครื่องมือการแพทย์ของช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ที่ใช้ในการรับมือกับเหตุการณ์โควิด -19 นะครับทำให้ PVC ส่วนหนึ่งเนี่ยถูกนำไปผลิต ทางด้านเครื่องมือทางการแพทย์นะครับทำให้ราคาเนี่ยก็สูงขึ้นไปนะครับผม อันดับ3นะครับก็คือค่าการขนส่งวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นนะครับจากค่าระวางเรือ เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์โควิดทำให้การขนส่งลดลงนะครับ จึงทำให้จำนวนเรือที่ขนส่งเนี่ยลดลงไปด้วย เพราะว่าต้องรอให้สินค้าเนี่ยเต็มลำเรือจึงจะออกมาได้นะครับทำให้เกิดการขาดแคลนทางด้านวัตถุดิบในการผลิต PVC นะครับ สรุปนะครับทิศทางราคา PVC ในปี 2565 เนี่ยราคาก็ยังคงจะคงที่อยู่ในระดับนี้นะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่กำลังจะคลี่คลายนะครับ แล้วก็ เรือที่สามารถขนส่งได้ตามปกติแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปัจจัยที่ต้องจับตามองเนี่ยก็คือราคาของตัวน้ำมันดิบนะครับ ที่ตอนนี้กำลังจะค่อยๆเริ่มเปิดกระบวนการผลิตขึ้นมานะครับ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ นี่ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆก็หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย